สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอยพาหัวใจสาวซอยเหมือนรอยเข็มจักเสียบแทงเย็บผ้าไป
สวัสดีครับพบกับผมนิคม ออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนสายตำบลแขมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษเส้นทาง ริมถนน2076นี่แหละครับทางไปศรีสะเกษเนาะมาเบิง เขาเอิ้นว่า โรงเรียนโบราณโรงเรียนเก่าสมัยสอนเย็บผ้าเฮือนป้าอ้อยครับผลิต บุคลากร ในการเย็บผ้าได้หลายรุ่นนะครับเดี๋ยวไปถามเพิ่นว่า แต่ก่อนเพิ่นให้จ่ายยังไงหรือว่ามีวิธีการเรียนรู้จังไดในการเย็บผ้าเฮือนเพิ่นนะครับเนาะไป ว่าเนี่ยป้าอ้อยอันนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดบัญชีเด้เพิ่นครับนี่ผมมาแต่หน้า
เฮ็ดหยัง ฮะ
สมัยแต่ก่อนนี่สอนเย็บผ้าแม่นบ่โอ้จักโตป้าอ้อย
จ้า จากโตจากนั้นเล่าหาหกโตนี่ล่ะ
8โตหุ่นลุงอ้อยนะครับนี่เป็นในเหตุในบ้านนะครับเป็นอุตสาหกรรมขนาดน้อยๆสมัยแต่ก่อนยุค 90มีผู้สาวจากต่างบ้านต่างเมืองมาเฮียนหนังสือเฮียนเย็บผ้าอยู่นี่
แปดโตเออ เออ จ้า
เพิ่นมีความรู้เรื่องการเย็บผ้าครับลุงอ้อยลุงอ้อยก็เย็บเป็นแม่นบ่ครับ
เออ อืม
โอ้เฮ็ดไปจังซั่นล่ะพุ่นนะจักคนแต่สมัยแต่ก่อนเขามาอยู่นำแต่ก่อน
โอ้มันหลายเว้ยจำบ่ได้
โอ้หลายรุ่นบ่
เออมันหลายรุ่นดิเอ้อมันหลาย
โอ เฮ็ดอยู่จักปีในช่วงนั้นบ่อย
โอ้เฮ็ดโดนแห้งแต่สมัยขี่จักรยานแหม
โอ้แล้วค่าเย็บผ้าที่เกี่ยวแต่ก่อนเนี่ยจักบาท ค่าที่เอาในเพิ่นแหม
โอ
คอ้ร์ดหนึ่งแหม
สอนรับสอนนั่นบ่
ครับ
สอนน่ะคนหนึ่งเอาจักร้อย เอาจักร้อย
สมัยแต่ก่อน
สมัยแต่ก่อน เออ
ผู้ละพันในยุคสมัย20กว่าปีที่แล้วนะครับ
สมัยแตะกี้เนาะเออ
25ประมาณ30ปี
นั่น
ผู้ละพันเพิ่นว่า
แม่น
โอ้อยู่จักเดือนมานี่เป็น
ได้แต่สิอยู่
บ่เอาจนว่า
บ่ว่ากัน เออ
หากินได้เลย
ผู้ใดอยู่ได้ก็คือว่าเฮาเก่งเฮาออกไปทางใหม่
โอ
ก็ไปหากินจากเจ้าของ
้นี่คือ ผู้สอนเย็บผ้าสมัยแต่ก่อน
เออสมัยแต่เก่า
ก็มีผู้เบามันเป็นทางลูกล่างผู้เบามาหาเลาะสาวเย็บผ้าอยู่แถวนี้นะครับนี่
เออ
บรรยากาศนาหมู่บ้านโนนสายอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนี่เรื่องเก่าแล้วก็เป็นโรงเรียนเก่าโรงเรียนสอนเย็บผ้าเก่าจัก 7-8โตคนว่า
เออ จ้ะ เออ
คอร์ดละพันสมัยแต่ก่อนนี่เฮ็ดสอนแล้วแต่ที่อยู่นะแต่ว่าเขากินอยู่น้ำเลยแม่นบ่
จ้า
โอ้ผู้บางคนก็อยู่บ้านใกล้ก็อยู่น้ำบัดผู้บ้านใกล้ก็ไปกลับนะครับแถวบ้านพื้นวันนี้ก็มาเฮียนน้ำหนอ
แม่น แม่น
นี่ครับอาจารย์สอนเย็บผ้าสมัยแต่ก่อน
ถือว่าน้องบัวว่าถือว่า
ผู้บ้านพื้นน้องบัวคนว่า
แถวนั้น
ลุงอ้อยว่านี่คือ
ทรงเลข
นี่เด้จักยังเหลือจักขั้นครับนี่ อันเดียวนี่บ่
เบี้ยไหนจ้าเขาแจกจ่ายไปเพิ่นแล้วยังคันเดียว
เฮาใส่วิธีการเย็บเนาะถีบเนาะแต่ก็ไม่มีมอเตอร์เลยเนาะหรือ
ตัวนี้ผมมีมอเตอร์แต่ก็มีมอเตอร์ติดทั้งเทิง
แต่ก่อนเฮาถีบแม่นบ่ล่ะเออแต่ก่อนเฮาถีบ
โอ้ ครับนี่ครับ
นี่เฮาเอามอเตอร์ติดเอา
ครับปัจจุบันนี่ครับซูกิเพิ่นนี่เป็นจักรใหม่แต่ได้รุ่นใหม่แล้วแต่รุ่นเก่าเนี่ยเป็นถีบเอาใส่มอเตอร์ด้านลำน้อยๆนะ นะครับ
จักที
นี่ครับวิธีเก่าปัจจุบันเพิ่นขายร้านเป็นร้านของชำนะครับนี่ร้านขายเครื่องดื่มพวกแวะข้างทางนะผู้ใดเดินทางมาใกล้ก็แวะได้นะครับเฮือนป้าอ้อยบ้านโนนสายนี่เห็นป้ายบ้าน
จ้า
แวะกินน้ำกินในได้
จ้า
นะครับนี่ ก็คืออันนี้โรงเรียนเก่าโรงเรียนสอนเย็บผ้าเก่า ก็เลยมาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับในบ้านโนนสายตำบลแขมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนี่เพิ่นก็ยังใส่วิถีชีวิต
ตั้งแต่โตก็เฮียนสอนแต่โตยังน้อยพุ่นเนาะ
เนี่ยเป็นหน่วยยางไปโรงเรียนอยู่แต่เห็นตั้งแต่อันคนเขามาเย็บตะกี้หลายคนจนว่า
เป็นยังน้อยเลี้ยงควายอยู่
เออ
รูปเก่าคือสิบ่มีถ่ายไว้เนาะ โอ้หลายรุ่นจนว่าสมัยแต่ก่อน
แต่เก่าเนาะถ้าบ่เจริญเนาะถ้าก็บ่ได้เฮ็ดเอา
บ้านเฮาก็มีหลายบ้านเฮาหมู่แม่บักเส้น
โอ้บ่
แม่นบ่บ่คือแตะกี้
หมู่แม่บักเส้นหมู่อีจอน
เป็นอยู่นี่เบิด
ก็มาเฮียนอยู่นี่เบิด
ก็ เมียบ่จ้อยนั่นเด้บ้านน้องแวง
ก็อีเยี่ยม
นั่นละกับเพิ่นได้กันอยู่นี่ละได้เพื่อมาคุยมาจีบกันก็หูจักกันเนี่ยไม่เห็นเย็บผ้าหุ่นมี
เออก็ได้กันอยู่นี่ล่ะว่าติ
บ้านจ้านกับเมียบ่จอยนี่บ้าน
ความเก่าความหลังตัว
เออ
จ้านกับเมียบ้านน้องแวงเมียบ่จอย
มีเหมือนล่ะแกไว้ตก
เออ
บ้านเฮาก็มีลูกอีนกเนี่ยโอ้ยแล้วบ้านนี่หลายแฮง
นั่น
หลายเนาะ
สอน
โอ้นี่นะครับคือวิถีเก่าๆแล้วก็เรื่องเล่าเก่าๆ
เขาก็เย็บผ้าโลนำเย็บผ้าโล
รุ่นเก่ารุ่นเก่า
ผลิต สามารถผลิตอาชีพให้คนได้คือบ้านหลังนี้ล่ะสมัยแต่ก่อนหลายรุ่นเพิ่นว่าเห็นมาหลายปีแห้ง
อืม
นี่คือคู่เก่า
บ้านเขมิ้นบ้านเขมิ้นบ้านแขมมีหมด
แมนเบิด ถ้าเฮาเย็บพื้นฐานนี่เนาะการเย็บการสอนนี่แหมเย็บเฮ็ดเย็บผ้าโลหรือเย็บจังไดแต่ก่อน
จ้าจ้า
ทั้งผ้าโลทั้งผ้าตัด
ถ้าเฮาสอนให้ตัดเป็นเลยจังซี่บ่
ทั้งตัดเจ้าของทั้งหยิบโหล
ตัดก็เอาผ้าโลก็หยิบ
โอ้ครับ
ผู้เด็กน้อยอย่างนี้ผ้าโลก็ไปเอาผ้าโลมาให้มันหยิบ
แน่นอนอยู่ดีครับนี่ โอ้แต่ว่าคนละพันในสมัยแต่ก่อน
แต่ก่อนมีคนสอนเนาะมันก็ไม่
แม่น
7-8คนเพิ่นก็ถือว่าถ่ายทอดอาชีพได้บุญได้บารมีไปนำนะ
อยากเป็นมันก็ไม่เฮียน
จ้า
ครับเอาเพื่อทุกท่านลืมแล้วว่าเป็นเคยเป็นลูกศิษย์ป้าอ้อยลูกศิษย์ลุงอ้อยอยู่นี่เด้อครับนี่สถานที่เก่าๆมาเว้าเรื่องเก่าให้ฟังในยุคสมัยแต่ก่อน30กว่าปีผมว่า30กว่าปี
โอ้พุ่นละแต่ตัวยังน้อยพุ่นละเลี้ยงควาย
ครับครับครับนะครับมื้อนี้
แต่ลูกออกไม่น้อยๆพุ่นละลูกเต้า
ครับครับครับอยู่บ้านป้าอ้อยมื้อนี้นะครับเนาะนี่คือประเด็น
ว่าแต่ก่อนเราก็เฮียนอยู่ว่ามาเฮียนมาโดนแห้งแล้วก็ยังออกมา
ป้าอ้อยก็เฮียนมาแม่นบ่แล้วป้าอ้อยก็เฮียนมาแม่นบ่
มาได้แต่น้ำเฮาก็ออกมานะ
เฮาก็เฮียนมาคือกัน
ก็ไปเฮียนมาได้สอนได้
โอ้ครับ ขายของชำ
แล้วก็อยู่ทุกพ่อนก็หลายปีอยู่ถ้าป่วยก็หลาย
โอ้ไปเฮียนอยู่อุทุมพรนะเป็นนี่มาถ่ายทอดต่อจากที่ได้ความรู้ความสามารถไปเฮียนอยู่อุทุมพรก็มาถ่ายทอดต่อพี่น้องชาวบ้านนะครับแล้วก็ สาวๆรุ่นน้อยๆในชุมชนในเขตนี้นะครับเนาะ โพสีหรือว่าอุทุมพรแต่ก่อนบ่มีโพสีได้มีอุทุมพรสาขาเดียวเลยนะครับผม
น้องเลี้ยงนี่หลายคน
มีหมองเดียวเลยนะครับอำเภอเนาะเอาครับผมวันนี้มาเอาเรื่องเก่าให้ฟัง
ว่าบ้านน้องเล็กนี่ก็หลายคนบ้านน้องเล็กหน่อย
มันมีหมดไปทั่วนั่นล่ะ
ครับ หลายอยู่หลายอยู่เอา
กันสิเว้าเนาะ
บ้านโคกก็หลายคน
บ่โอ้ลูกศิษย์เก่าเพิ่นบอกให้ฟัง
เขาก็ไปเฮียนไปเขายิงยงเด็ก
เสียดายว่ามีรูปให้เบิ่งแต่ว่าก็บ่เป็นหยังได้เรื่องเล่าอยู่จำได้พอจำได้ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟัง
เออ คันแม่นคือสมัยนี้เขาสิมานั่งร่วมกันถ่ายรูปไว้แม่นบ่แต่ก่อนมันบ่มีเด้
ครับเป็นรุ่นเป็นรุ่น
แต่ก่อนมีโทรศัพท์มีหยังเนาะ
เบิ่งที่บ่มีคอร์สเฮียนได้ว่า3
แต่ก่อนบ่มีหยัง
เดือนเป็นแต่ว่าเฮียนไปเรื่อยๆจนกว่าสิเป็นจนกว่าสิเก่งแล้วแต่
ไปเรื่อยๆแล้วแต่สิ
บ่มีกำหนด
คันแม่น
อยากออก
แก้วิชาแล้วก็ไปได้เลยแล้วแต่
จ้า
เขาอันนี้แล้วเขากรุงเทพ
สามารถไปหาเย็บในโรงงานกรุงเทพได้เหตุให้เป็นพื้นฐานของอาชีพได้
แม่น
นี่อยู่ที่เจริญนี่ก็หลายคนอยู่
โอ้นั่นนะครับนี่เอามือนี้มาแต่หน้าผ่านมาก็เลยมาถามเมืองคืดออกนะมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับใน
คือดอก <laughs> คิดออกบ่
อำเภออุทุมพรพิสัยในหมู่บ้านหมู่น้ำสายนะครับเพื่อนป้าอ้อยในหมู่บ้านน้ำสายอำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
มีอีเยี่ยมมีอีจอนมีอีโดดมีอีสัน
แมนเบิร์ดเตลูกศิษย์เอกคุณตัวนี้หากินได้เท่าซุมือ
เออ
หัวใจสาวซอยเหมือนรอยเข็มจักเสียบแทง
เออโอเค ดูเท่าซุมื้อเนาะ
เย็บผ้าไปแล้วเจ้า
แล้ว
โอ
นายสั่ง
สีใหม่เขา
้
รื้อบางแห่ง
ครับครับนี่ติ
ยังได้ออก
แต่ไผมัน
อืม
มีรอย เข็มแทงเข็มซ้ำย่ำยี